สวัสดีครับวันนี้น้องวันนี้น้องนิวตันจะมารีวิว avenger นะครับ รีวิวนะครับ ตัวที่หนึ่งคือ ฟอคอง มีปีกด้วยนะครับแต่จริงๆ แต่จริงๆปีกอยู่ข้างหลัง ขอหากันนะครับ นี่ไงเจอแล้วครับ ก็กรอบเลยนะครับ นี่นะคะก็เป็นแบบนี้นะครับการเปลี่ยนเรื่อยๆครับ ชุบ คือตัวที่สองคือตัวที่สองคือกัปตันมาเวล ตอนนี้ครับไม่มีแสงนะครับแต่เข็มขัดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอามานะครับอยู่ในตู้ แต่ยืนได้ด้วยนะครับ ต้องค่อยๆยืนนะ นี่นะครับยืนได้แล้ว แต่จะ ยืนได้จะ เซาะไหล ก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้กัปตันมาเวลนะครับ ยกแขนขึ้นได้ด้วยหมุนแขนได้ด้วยนะครับ หมุนแขนข้างนี้ได้ด้วยหัวก็ได้ ตัวที่ ตัวที่สองนะครับต่อไปก็เป็น หาก่อนนะครับ จะนานนิดหน่อยนะครับ จะนานนิดหน่อย เจอนะครับขอโทษนะด้วย ธานอส นี่อายมณีที่ ตอนที่ ตอนที่กัปตันมาเวล ตอนที่ ตอนที่มันจะเอาหัวโผล่แล้วกัปตันมาเวลก็เด้งไปอ่ะ รู้ไหม น่าเดี๋ยวจะให้ดู แบบนี้ครับ แบบนี้ ซอสเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็น ทานอสนะคะทานอส จากซิตี้โนวอนะครับ นี่ทอยทานอส หัวด้วย จุ๊บ หัวก็ได้ จุ๊บ แต่มันจะติด อันนี้เป็นยานะคะเป็นยาง เป็นยาง ถ้าอันนี้นะคะทานอสถือขวานได้ด้วย ตัวที่ ตัวที่ ตัวที่สี่ เป็นตัวนี้นะครับ แบล็ควิโด อันนี้ที่เป็นแบล็ควิโดตกเขานะครับ ตกเขา ตกเขานะครับเนี่ย เช็คให้ดู นี่ครับ ชึบ นี่หน่อย ชึบ ไป ลงไป เนี่ยแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ แอคกิโร่นะครับ หมุนหัวได้ด้วยนะครับ แขนได้ด้วย นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ชื่อโอไล นี่เป็นเพื่อนกับธานอส นี่มีพลังสายฟ้า มีกล้ามเยอะไหม มีกล้ามเยอะด้วย แล้วก็ ยืนได้ด้วยนะคะ หมุนแขนไม่ได้ หลังได้ ไม่เป็นไรนะครับ อ้าว จ้า เจ้าน่าจะลิ้นที่หัวของข้า
ธานอสก็พูดว่า
เจ้าน่าจะลิ้นที่หัวของข้าโอ๊ย
โอ้ย
กลับมาในยางก่อนตอนนก แค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็ เป็น คอนะคะเมื่อกี้เพิ่งรีวิวไป ตอนนี้นะครับ
มาพร้อมอะไรตัวนี้
มาพร้อมขวาง
มาพร้อมขวาน สตอมเบรกเกอร์ใช่ไหมลูก
ใช่
ไหนให้ถือค้อนดิ ถือขวานดิ
นี่นะคะ น้องสายฟ้าคิว
มีกี่ตัวทอมีกี่ตัววันนี้
มีสาม ตัว แต่ว่านี้มันไม่ได้เอาออกมาตั้งสามตัวนะครับ
อืมวันนี้เท่านี้ก่อนไหมครับ
ไม่ครับ
นี่ครับ
เอาไป เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ จะมีตัวอะไรมาเพิ่ม
ครับ ครับ
แล้วพบกันใหม่
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนิวตันด้วยนะครับบ๊ายบาย